ป้ารู้แล้วว่ามาน้ำมันต้องลง
เฮ็ดหยังเจ้
เอา
เฮ็ดหยังเจ้ไง
บ่เบิ่งตินี่ว่าเจ้สอนหยังนี่
ปาดมันบ่
เออสูกูสิล่มหมันอยู่ กุ้งฝอยเต้น กุ้งเต้น
ปาด
สิไปเฮ็ดกุ้งเต้นมื้อแลงเด้อค่ะนี่
ใจใหญ่มาหอดกุ้งเต้นเลย
หลายคักออสเตรเลียกุ้งเต้น
What?
เบิ่งเบิ่งมันคือบ้านเฮาเลยนี่
ใส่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 
นี่
ปาด
คัก บักหลาจะไปตักออกติล่ะลูก
ได้เต้นบัดนี้ล่ะ ผู้ตักก็มี ได้เต้นบัดนี้ล่ะเจ้า
เป็นดอง
เบิ่งสุดหลุดสวยขนาดเลย
อันคลิป TikTok เดี๋ยวค่อย
Oh, Jack.
ผมก็บ่มัดได้เจใหญ่ก็ได้
Mom, Daddy, he's dead.
TikTok เธอค่อยหาคอนเทนต์แล้วค่อยถ่ายฉันสักคลิปสั้นๆหาคอนเทนต์แล้ว
จ้า
Dead.
ก่อนมันว่าท่านในตลกต้องเอาตลกช่วงนี้เขามักตลก
ผุนแนวกินก็ฮอมา
I run up.
เบิ่งวิวเบิ่งวิว
I got it.
มื้อนี้มากินข้าว
เขานอกบ้านคือบ้านเด้
ป่า ข้าวนอกบ้านมื้อนี้มากินข้าวนอกบ้าน
No, dead. Please.
เฮ้ยเบิ่งสุดเจใหญ่เลย
Dead, dead.
สวย
He's dead, Mommy.
Yes
Read the copy.
แต่ก็ยากแต่น้ำโทรศัพท์
He is dead.
แล้วบ่มาม่วนนำลูกนำหลาน
He's dead.
ใส่ใส่ใส่เบิ่งวิธีเจใหญ่สอนด้วย
Look, he
<laughs> สิเป็นจังได
is dead. Leave him. You catch him, I will close this? No, I don't. And I got more. Okay?
คือว่ามันสิอยู่นำ
<laughs> ผัวเพิ่นว่ามีแค่ผู้ตอนอ๋อ
ฮะ
โอ๊ย
My phone in my bed.
เปื้อนแล้วบาดนี้ไปอัน โอ้ย ขึ้นไปไปเด่นขึ้นมา
I throw darling. ไม่ต้องห่วงเด็กซ่อน
ขึ้นมา
No!
เก่า
Dead. Leave him. All right.
แถวนี้คือบ่หมาน
มันบ่เจมันบ่
แถวนี้คือบ่หมานสู
Move.
มันบ่มันบ่
ไปไกลโพดเลยบ่หมานต้องจ้อ
โอ้ยได้อยู่เด้อล่ะเต้เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่นี่
Got any? Right, give me the net.
เบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่แต่ละ
นี่นี่นี่
พุ่นน่ะ
กุ้ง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 เต้นกุ้งเต้น มามามาเอาแนวใส่ เห็นดิ
เอาไปใส่ในอันนั้นเด้อลูกจะเอาไปทิ้งเด้อใบเด่นนะ
You carry him.
เอาไปเทใส่
You carry
น้ำขึ้นมันสิมีอีหลีละสู
him.
ช่วงน้ำขึ้นนะ
I'm carry him. You carry him.
ไปเด่นอัน
ไม่ต้องแกรี่หรอกลูก
ไปหาอังโกไป ถอด อัน
ไปอยู่กับ uncle ไม่ต้องมา
What is that fish?
ถอดเสื้อแขนยาวออก
ยุ่งกับพวกป้าเลย
ถอดเสื้อแขนยาวตัวนี้ออกแล้วไปหาอังโก
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วนี่ได้กุ้งสักหน่อย
Why?
มันสิบ่มีเสื้อใส่
ไปเลยไปถอดเสื้อเลยค่อยมาใหม่
เร็วๆมันหนาว แบนก็ถอดไป ไปหาป้าป้าไปพุ่นเร็วๆไปถอดเสื้อแขนยาวออก มันสิบ่มีสุดใส่
ถอดออกมาเบิดเอาเหลียตั้งเกงในเด้อลูก
กางเกงขาสั้น เกงขาสั้นก็บ่ได้อันเตรียมมาให้ลูก โอ้
ก็ป่านพาลูกเขาป่าเห็ดกันรู้ว่ามาลงน้ำอยู่เนาะสูก็เลย
เนาะ
คุณน่ะ
ไปละ
แตกส่วนส่วน โอ้มันก็ได้ซะแล้วกุ้ง
นึงก็ลืมสุดเอางุ่มมางุ่มหอย
เออ
ฮ่า
เอาไปออมมีหอยอันขมบ่นี่
บ่มีหอยขมบ่มี แต่หอยข่อยนี่ล่ะ
หอยข่อยต้องหอยเจ้าใหญ่สิ แล้วเราเออคอนเทนต์นี่ดูเขามักเว้าทะลึ่งสิเอาหนึ่งสองสามเจ๊เจ๊มีหอยบ่เจ๊สิว่า
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
สิมีหอยอหย่างอยู่นี่ก็พี่ต้องหอยกูก็หอยมึงเหมือนกันสินะ จ้อ
ถึงถ่ายวิดีโออยู่
เด้อเวลาเว้านะเธอต้องซูมเข้ามาหาเอี้ย
ถึงถ่ายวิดีโอ
เอา ลบออกซะก่อนเอาคอนเทนต์ใหญ่ก่อนเอามันช็อตๆนึงดอกแล้วค่อยไป เอาอันนั้นไหม
What are you doing? No. Get up.
เดี๋ยวเอาขึ้นเก็บก่อนค่อยถ่ายไหม เจ๊อันเขาคือว่าหอยหลายแท้
Huh.
เจใหญ่เก่งนะวะ หมานนี่ตัวนี้เจใหญ่นี่
หมานหมานหมานมือนี่
ออกไปเด่น
หวานใส่ส้มตำเฮา
แบนขึ้นมามันสิมืนลงไปออกไป
ไอ้นั่นมาหอดเสร็จแล้วไอ้นุซี่
อัน บอกว่า13 นาทีจังไดนี่ล่ะ
แปลว่าเธอในไก่จากเฮา
จ้ะ
I can catch it.
เริ่ม
Very good.
There you go, we can eat.
ลูกๆหลานๆซุมนี่มันเป็นมั่วๆกับ ยายอยู่นี่ เออเหยียบฮอดเล็บตีนเด้บานเนี่ย เหยียบก็เหยียบมองเล็บซ้ำ จุบรถโอ้ยตายแล้ว เกิดบุญอีกต่างหากเอาเด้อวันนี้เอาสั้นๆแล้วเธอก็ถ่ายคลิปลงอัน
เจมันเป็นตะมีบ่หอยจูบนั่นน่ะ
Close the
ได้บ่หอยนั่น
โอ้ ยหอยนั่นน่ะเขา สิมีจังได เอาไหมเอาไหม
เมียแลน
Snapper right there.
โอ้
Number one. Delicious.
ดูบ่ว่าเฮาว่าจังได
บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านเด้อมื้อนี้
Darling
Hello, sweetie.
Steve.
Natalie, hello.
Hi, hello, good morning, good morning.
Hang on.
Sunday, good afternoon, Sunday.
ประเด็นมันจะถึงหัวเจ้าของได้ลูก
Hello.
Hi, we have picnic today on Sunday near the river.
Nepean River.
Yes, very nice. And this is my friend.
You're down here with your friends?
Yes.
What's this one? Hello.
Hi. ก่อนโค้งขึ้นมาหีหี
โอ้ยเห็นหอย โอ้ยตายตายตายเปียกหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วหอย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
หอยฟ้าหมดแล้วหอยฟ้าหมดแล้ว
ตาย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 ยกยก โอ้ย
โอ๊ย
Ishi move, Ishi move.
เด็ได้กุ้งหลายอยู่
เออนั่นเดี๋ยวลงต่ำ
นี่ล่ะใครก็เฮาสอน
โอ้ตายตายตาย
ให้ก็สอนอยู่เจ้ โอ้เย่เย่กูดกูด ผุนลงมันมาผุน เปิดขึ้นลูกเปิดขึ้น
เต้นอร่อยไหม
What is this?
Okay, guys, see you in the next video, eh?
Look, this shrimp,
It's a
Bye-bye.
fish shrimp,
Darling, you gonna be
prawn, the little
prawn shrimp,
Sunday house.
prawn. And
Bye-bye, look. Nat.
okay,
fish shrimp, prawn.
cash.
Bye, guys.
I don't want to feel them.
See you next video.
โอ้ยเบิ ร์น
I mean, I don't want to feel them.
Okay. Look.
What do they feel like?
Look.
กุ้งเต้น
เบิ่งอัน
เบิ่งคนกิน
Well, I see one, I see one.
เบิ่งคนกินเบิ่งคนกินเด้อ
เบิ่งคนกินอันเจ๊สิโซ
จับกุ้งกินแน่จับกุ้งกินแน่
เจ๊สิโซให้กินกุ้งเต้นโซให้เบิ่งเด้อ
เต้น
Why are you putting them in there?
Eat, baby.
พูน่ะ
อันน่ะอ่ะ
Why are you eating raw?
Oh my god.
อุ๊บคลากพี่ อู้ยเบิ่งกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
เฮ็ดแม่เฮ็ดทาย